สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมมะม่วง เขียวสามรสกันนะครับ หรือว่ามะม่วงกิมหงนะครับ เป็นมะม่วงที่ ออกผล เป็นทวายนะครับ ออก ตลอดทั้งปีนะครับ ข้อดีคือ ออกลูกดก นะครับ ผลใหญ่นะครับ ผลใหญ่ประมาณกิโลกว่าต่อลูก ลูกดกประมาณนี้ครับ ลูกดกจริงๆครับ ดกแล้วก็ใหญ่ครับ ดกมากครับ เต็มต้นครับ ถ้าคิดจะปลูกมะม่วงไว้กินสักต้นครับ เป็นมะม่วงมันนะครับ แนะนำเขียวสามรส ต้นเดียวคุ้มค่าครับ ดกมากครับ ดกเต็มต้นประมาณนี้ครับ ออกผลง่าย ช่อดอกใหญ่ครับ ชมกันครับ ลูกใหญ่มากครับ ลูกใหญ่มากครับ ดูลูกครับ ใหญ่มากครับ เน้นเลยครับ ออกลูกทั้งปีครับ เขียวสามรสครับ ออกลูกทั้งปี เป็นมะม่วงกินดิบนะครับ รสชาติสามรสเปรี้ยวหวานมัน อร่อยครับ สนใจกิ่งพันธุ์สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ